สวดมนต์ให้ได้ผล ลองดู หลวงพ่อแนะ กลั้นใจว่าคาถาสามคำเท่านั้น จะพลิกชีวิต ขออะไรก็สำเร็จ ท่านผู้ฟังคะ เทคนิคการท่องคาถาให้เกิดผลจริงๆ ที่คนสมัยนี้ไม่เคยรู้ เพราะจิตใจมัวแต่ฟุ้งซ่าน นั่งสมาธิเมื่อไหร่ จิตก็ไม่เคยว่าง ฝึกอย่างไร จิตก็ไม่นิ่ง สมาธิก็เลยไม่เกิดขึ้น แล้วสวดมนต์บทไหน ท่องคาถาอะไรที่เขาบอกว่าดีนักแล ก็ไม่เห็นผลสักที และวันนี้เราขอแนะนำคำสอนจากครูบาอาจารย์ และพระอาจารย์ที่ท่านเก่งกล้าในพระธรรม เทคนิคนี้ที่ท่านเปิดเผย เทคนิคที่ว่านี้ก็คือให้กลั้นใจท่องพระคาถาค่ะ ในขณะที่กลั้นใจนั่นแหละได้ผลชัวร์ ส่วนจะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ว่าในขณะที่กลั้นใจสมาธิของคุณนิ่งระดับใด ถ้าคนต่างจังหวัดคงเคยเห็น สมัยก่อนพ่อครูหรือผู้ที่ศึกษาวิชาแก่กล้า เขาจะหลับตากลั้นหายใจ ท่องคาถารวดเดียวจนจบคาถา หรือจบบทไปเลย ส่วนคนสมัยนี้อาจจะแค่ท่องท่องตามตำราที่ท่านอ่านมา บางคำก็ท่องแบบผิดผิดถูกถูก และจิตใจยังไม่นิ่งเลย ก็เลยไม่ได้ผล คุณลองท่องคาถาสักบท โดยกั้นหายใจท่องไปจนหมดลมดู ในขณะที่กั้นใจนั่นแหละ จิตคุณนิ่งเป็นสมาธิแน่นอน แต่จะอยู่ที่ระดับไหนเท่านั้นเอง ขอยกคำสอนของพระอาจารย์ที่ท่านได้เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้มาให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ ท่านบอกไว้ดังนี้ ในเรื่องของคาถาถ้าจะว่าไปแล้ว นักปฏิบัติธรรมทุกคนควรจะซักซ้อมการใช้พระคาถาต่างๆไว้ เพราะว่าเรื่องของคาถาให้ผลง่าย แค่อารมณ์ใจของเราสูงกว่าอุปจารสมาธินิดหนึ่ง ก็จะเริ่มได้ผลแล้ว เขาเรียกว่าอุปจารฌาน คืออารมณ์ใจเริ่มทรงตัวแน่วแน่ ตอนนั้นความฟุ้งซ่านไม่มี จิตก็เริ่มมีกำลัง สวดมนต์ให้ได้ผล ลองดู หลวงพ่อแนะ กลั้นหายใจแล้วว่าพระคาถาสามคำเท่านั้น พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระเถระองค์สำคัญในปัจจุบันท่านกล่าวว่า สรณะทั้งสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้เสื่อมสูญอันตรธานหายไปไหน ยังปรากฏแก่ผู้ที่ปฏิบัติเข้าถึงเสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว ผู้นั้นจะอยู่ในกลางป่าหรือกลางเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามก็จะปรากฏแก่เขาทุกเมื่อ จึงว่าเป็นที่พึ่งแก่บุคคล เมื่อปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงแล้ว จะคลาดแคล้วจากภัยทั้งหลาย อันก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจได้เลยทีเดียว ข้อความนี้ทรงแสดงไว้ในอุณหัสสวิชัยสูตร ที่พระพุทธองค์เทศโปรด สุปฏิตเทพบุตร เมื่อถึงกาลที่ต้องจุติจากสวรรค์เพราะหมดบุญ ทรงรู้ด้วยพระญาณว่าเทพบุตรองค์นี้ทำแต่ความชั่ว แต่ก่อนมรณะมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เพียงชั่วขณะทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่เมื่อได้ดีแล้วก็ลืมความดี ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่สิ่งที่ไร้สาระ ถ้าสิ้นชาตินี้ไปแล้ว เธอจะไปบังเกิดเป็นสัตว์นรกอีกหลายร้อยชาติ ถ้าเราเทศเรื่องธรรมจักรเธอจะรับไม่ได้ ต้องเทศเรื่องนี้ สุปฏิตเทพบุตรฟังเทศแล้ว ก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ปิดอบายภูมิได้อย่างแน่นอน ซึ่งพระสูตรนี้อุณหัสสวิชัยสูตร แปลเป็นไทยว่า พระธรรมเป็นของยิ่งในโลกทั้งสาม สามารถชนะซึ่งความร้อนอกร้อนใจ อันเกิดเพศภัยต่างๆ อุณหัสสะจะเว้นจากอันตรายทั้งหลาย ได้แก่ อาญาของพระราชา เสือสาง นาค ยาพิษ ภูตผีปีศาจ หากว่ายังไม่ถึงกาลที่จักตายแล้ว ก็จะพ้นไปด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ตนน้อมเอามาเป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่นับถือนั้น จึงนิยมเอาพระสูตรนี้มาสวดในงานต่ออายุจนกระทั่งถึงปัจจุบัน อานุภาพการภาวนาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ลูกศิษย์ที่นั่งสมาธิและเห็นหลวงปู่ทวดท่านกล่าวว่า ไตรสรณคมเป็นรากแก้วของพระศาสนา พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เข้ามาบวชถือเป็นสมมุติสงฆ์เมื่อแสวงหาสัจธรรมจนบรรลุมรรคผลตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณซึ่งเรียกว่าพระธรรม พระองค์ได้พุทโธคือผู้รู้กลายเป็นพระพุทธเจ้า และเมื่อเทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้รู้ธรรมตามที่สอนก็กลายเป็นพระอริยสงฆ์สืบๆกันมาทำให้ศาสนาไม่สูญหายไปไหน ผู้เขียนเคยนั่งปฏิบัติพบกับหลวงปู่ทวดและได้เรียนถามถึงความสำคัญของการภาวนาไตรสรณคม ท่านกล่าวว่าพลังงานมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าพลังงานความร้อน แสง เสียง นักวิทยาศาสตร์ลืมไปอย่างหนึ่ง คือพลังของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในอากาศ เรียกง่ายๆ บารมีของท่าน ผู้เขียนจึงเรียนถามว่า เราจะดึงพลังงานเหล่านี้มาได้อย่างไร ท่านตอบว่าให้ภาวนาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ผู้เขียนได้เรียนถามต่อว่า ภาวนาแล้วมาได้หรือไม่ ท่านตอบว่า ภาวนาเราใช้อะไรภาวนาถ้าไม่ใช้จิต การนี้เราเอาพระที่เป็นที่พึ่ง เราพึ่งด้วยอะไร ถ้าไม่ใช่ด้วยจิต จิตที่กล่าวขึ้นด้วยความเลื่อมใส พลังงานหรือพลังจิตของพระย่อมเข้ามาได้แน่ เพราะเราไม่ได้เปิดประตูอัญเชิญด้วยตัวของเราเอง แล้วทำไมจะมาไม่ได้ หลวงปู่หลุย จันทสาโร วัดถ้ำผาปิ้ง จังหวัดเลย ศิษย์องค์สำคัญองค์หนึ่งของพระอาจารย์มั่นท่านได้เล่าว่า หลวงปู่บุญชูชินะวังโส บวชเป็นพระ มีทหารกองหนุนไปเห็นบึงแห่งหนึ่ง มีลักษณะกว้างขวาง เป็นที่แรงผีห่วงห้าม ใครว่ายลงไปเป็นดิ้นตาย แต่เมื่อทหารมีความจำเป็นต้องการได้พื้นที่ในบริเวณนั้น จึงไปหาอาจารย์บุญ ท่านบอกว่าให้พาลูกเมียมารับไตรสรณคม เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ผีทำอะไรไม่ได้ เกรงกลัวลูกกษัตริย์ ใครๆก็เบียดเบียนไม่ได้ เดี๋ยวถูกตัดศีรษะ เมื่อรับแล้วก็ปรากฏว่าไม่เป็นอะไร นั่นแสดงให้เห็นถึงอานิสงส์ของการรับไตรสรณคม ว่ามีอานุภาพถึงเพียงนี้ แล้วถ้าภาวนาอยู่เสมอจะได้อานิสงส์มากเพียงใด ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าจะใช้คาถาแบบโบราณโบราณ คาถาหลายบทท่านให้กลั้นใจว่า อย่างเช่นกลั้นใจว่าสามจบ เก้าจบ เจ็ดจบ ตอนที่เรากลั้นใจ จิตจะนิ่ง ไม่นิ่งก็ไม่ได้ เพราะจะตายอยู่แล้ว เนื่องจากไม่หายใจ พอจิตนิ่งก็จะเกิดพลังขึ้นมา ถ้าเราทำคาถาใดคาถาหนึ่งให้เกิดผล เราจะเกิดความมั่นใจ พอเกิดความมั่นใจ เราเอากำลังระดับนั้นไปใช้กับทุกคาถาทุกบท จะได้ผลเหมือนกันทุกพระคาถาทุกบท แต่คราวนี้คาถาที่ได้ผลนั้นก็เกิดจากสองสาเหตุ อาตมาค่อนข้างจะค้นคว้ามาเยอะ สมัยก่อนหลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านหลอกใช้ทำโน่นทำนี่ ลูกบทนั้นก็ดี บทนี้ก็ดี ว่าไปเรื่อย แล้วก็ไปรายงานท่าน เวลาทำได้ผลแล้ว คาถาที่เกิดผลมาจากสองสาเหตุ สาเหตุแรก จิตเรานิ่งพอ สมาธิทรงตัว เกิดผล แต่ว่าเกิดในระดับหนึ่งเท่านั้น ไม่เต็มที่ คาถาจะเกิดผลอย่างเต็มที่ ต้องเข้าใจแตกฉานในตัวคาถานั้นด้วย ถ้าใครเคยอ่านประวัติของหลวงปู่ปาน หลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านบอกว่า ท่านโดนผีกดมือ กดมือซ้าย พอเอื้อมมือขวาไปหยิบหวาย ผีก็มากดมือขวาไว้ เป่าคาถาใส่ ผีบอกว่ากูไม่กลัว มึงท่องได้ครึ่งเดียว ท้ายสุด หลวงพ่อปานท่านว่าไม่มีที่พึ่งแล้ว มันนึกขึ้นได้ว่าสามโลกนี้ไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ในเมื่อไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าแล้ว ผีก็ไม่มีทางที่จะเหนือกว่าพระพุทธเจ้าได้ ฉะนั้นเราขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แล้วก็ว่าพุทโธ เป่าทีเดียวผีหกเขมรเลย นั่นคือการเข้าใจเข้าถึงในตัวคาถา ทำให้เกิดสมาธิทั้งหมด เกิดขึ้นจากความเชื่อมั่น และความเคารพอย่างแท้จริง ถ้าใครสามารถทำได้จนถึงจุดนี้ คาถาทุกบทนอกจากจะได้ผลแล้ว ยังได้ผลทาง คาถาทุกบทนอกจากจะได้ผลแล้ว ยังได้ผลอย่างมหาศาลอีกด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การสวดมนต์นั้นต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ สะดวกมากกับทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่เรื่องของคนแก่อีกต่อไป เหมือนที่เคยเป็นและเข้าใจ บทสวดมนต์ต่างๆ มีการเผยแพร่ออกมาในรูปแบบต่างๆ ที่เห็นกันและได้ยินกันจนเคยชินมากมาย จนกระทั่งในปัจจุบัน การสวดมนต์เข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเด็กหรือวัยรุ่น ก็หันมาสนใจการสวดมนต์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ก่อนนอน ด้วยบทสวดตามปกติ บทสวดยอดพระกันพระไตรปิฎก บทธรรมจักร และบทสวดอื่นๆอีกมากมายค่ะ และอานิสงส์ที่จะได้รับจากการสวดมนต์ท่านจะได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เราสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นบุญที่ได้จากการกล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ บทสวดมนต์ทุกบทนั้นมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสั่งสอนสาวก และมีการจำและสืบทอดกันมา จนถึงมีการจดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ผู้ที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ในชีวิต เป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ถวายพระพุทธเจ้า เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า ย่อมได้บุญกุศล สอง เกิดผลดีต่อร่างกาย คนที่สวดมนต์เป็นประจำ ในทางการแพทย์สมัยใหม่รับรองว่า การสวดมนต์ทำให้เกิดความสุขได้จริง ส่งผลต่อร่างกายให้หลั่งสารความสุขออกมา ร่างกายแข็งแรงใบหน้าสดใส สาม เป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง ทำให้สมาธิจิตแจ่มใส การสวดมนต์เป็นการสร้างสมาธิวิธีหนึ่งค่ะ เมื่อจิตที่มีสมาธิก็ย่อมแจ่มใส มีกำลัง คิดอ่านอะไร แก้ปัญหาอะไรก็ทำได้ง่าย สี่ เป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดาและดวงจิตวิญญาณทั้งปวง ห้า เกิดบุญจากการแผ่เมตตา หก ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะคนที่สวดมนต์เป็นประจำย่อมได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ